สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้าสบายดีตอนเช้าพี่น้อง อยู่เฮือนบ่เลินเนาะ หลวงพ่อก็มา กำลังสูตรเนาะ แต่งผ้าขาวเสร็จสรรพแล้วพี่น้อง คนก็บ่หลายปานใดเนาะ เดี๋ยวเข้าไปทางในเนาะพี่น้อง หลวงพ่อก็มาพี่น้อง
ไปโม่
ทางเฮือนครัวก็สิประมาณนี้พี่น้อง รอใส่บาตรเนาะแล้วเบิดเลย ฮะ เข้าไปเข้าไป
ผู้นั่งกระเต็มแล้วแซงก็จะมาขายให้ลูกหล่ะ มาทางนี้
เดี๋ยวหับพรก่อนเนาะพี่น้อง เตรียมใส่บาตรบัดนี้ เบิ่งได้ลูกเจ้าหิวนำนะ เตรียมใส่บาตรปะ โอ้ยคือกินไวแท้ ไปเลย
ไปดีพี่น้อง
โอ้ยพอนางเมยจะมากินแต่ดึก ทำ ใส่บาตรนำอ้ายบ่ ใส่บาตรนำอ้ายปะ เอาขนมนะใส่เพื่อน้องอ่ะเด้อ ใส่บาตร เออ เอามาดูสิถ่ายรูปให้นี่ ถ่ายช่องผมใหม่เป็นมาดู
ผมใหม่เดี๋ยวให้ป้าลุงมึงดู
อันนี้มา แน่มา หนึ่งแน่มากล้องเป็นหนึ่งสอง โอ้ ใส่อยู่บาทให้อ้ายเอาเพื่อ
อายุครับ
แม่
ติดต่อเขาเลย
เป็นอะไรแม่ ใครอยู่
คือเก่านะ ความเท่าง่าย
เป็นหอบผืดเด้พี่น้อง เอาอยู่แม่แนวพ่น เอาอยู่แนวพ่น
บ่นะที่อยู่เล็บไปไหน ประวันที่ฝาก
พากยัง ยาอีหยังเลย โอ้ยแถวบ้านเฮาก็มียาพ่นนะ โอ้ยก็คือกัน เรากินยาหมอให้นะกินบ่ได้พี่น้องคันกินยาดีคอหอบหืดแล้วมันแพ้อัน ไขหลังเรา เราเป็นอัน เราเป็นไทรอยด์นะพี่น้อง เป็นแพ้คอกินเลือด
ไปทางเทิงพูไปทางเทิงพูลูกให้แม่เฒ่าเก็บให้
ขนมไปเอาขนมก่อน
เอารูปก่อน
มีการเซลฟี่ก่อนเราอะ <laughs> ก่อนสิได้ใส่บาตร <laughs> มาสิท่าเห็นนี่มา มาสิท่าให้ซาไม่ลูกนะมา ใส่บาตรอยู่ในหน้าบ้านพี่น้อง เอาแบบเรียบง่ายเนาะ ใส่บาตรบุญบ้านพ่อใหญ่เลินพี่น้องสังฆทาน หาแต่ญาติพี่น้องแล้วก็บ้านใกล้เฮือนใกล้เนาะ มาพี่น้อง บ่ได้มีโตเนาะเอาใส่ทางหน้าบ้านเลย แล้วก็กินข้าวเช้าแล้วก็แล้วเนาะ <laughs> นี่แต่เสียงอำมาลาอยู่ทางแจ๋พู้นพี่น้อง เบิดแล้วแพง อันนี้ก็ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง สูงคือแม่ สูงใหญ่ เอาไปหาแพง โอ้ เฮ้ยติบข้าวใส่น้ำปลาลีเด้อ ฮะ เออใส่น้ำปลาลีนะ สาวแพง เอื้อยเบาโกะพี่น้องเบาโกะเอาเมียไปแล้ว ยังแต่เอื้อยเพิ่น เอาบุญบ้านซ้ำบุญบ้านเนาะพี่น้องสังฆทานเนาะ ปีนี้ปีที่สอง บาทสี่อันเนาะพี่น้องบาทหนึ่งใส่บาทเงิน ก็อนุญาตไปใส่บาตรก่อนพี่น้องบัดนี้
นั่งถ่าหยาดน้ำพี่น้อง เหลือขั้นตอนสุดท้ายเนาะหยาดน้ำ
ขนมกระโปรงขนมสุภาษา
ก้อยปลาเพี้ยพี่น้องซุกอันนี้นะ
นี่น้ำมันนี่เฮ้ยไป
ไปต้มมันเลย
มันบ่ได้สมบ่ มันบ่สมหรอกใช่ลูก
อันนี้ก็สิเป็นดิบสิก้อยดิบพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ลายแตกเลยท่าน
เอา
เอา น้ำ ใส่ บ่ได้สมดี
ใส่แจ่วบ่ แจ่วบ่นั่นน่ะ
น้ำขี้มันนี่เด้เห็ดแจ่วบ่
ขี้มันถิ่มบ่
แจ่วจ้ำน้ำเนาะ
กระโตกแม่นเดียวเว้ยพระเจ้าเอายังพอชันแล้วแซง พอชันแล้ว จังคอยย่อพี่น้อง
นี่ทอกที่กระช่างสิแล้วบ้าง
เจสติงคือมาตำอยู่เจ ญาติใส่ขาดบ่ ตำมะคุ้งพี่น้อง
ตับใจพริกน้อยหนึ่งกินบ่ได้มันเผ็ด
หน่อยนึง
มันเผ็ดมันเผ็ด
ตำย่อคนบ่
แม่
ปุ่นยุบบ่ กระปุ่นยังชนะ
เด้
เออ
ซื้อมาวาน3 โล
อันนี้ก็สิเป็นข้าวต้มหัวงอกพี่น้อง
พริกกันย่าง
มันถึกลมมันถึกอายพ้น
ถ้ามันถึกแดดก็ตำจั่วจั่ว
กระสอบแป้งนะตีนนะ ยกมา
อิหยังนั่นน่ะ
เอามา
เอาไปเบิดนั่นใช่
เชิญเขาเป็นมาเนี่ย
ใช่แล้วบ่บังนาว
ยัง
นี่ใส่บ่
ที่ อยู่ข้างนี้จ้ะ
ที่มือเจเหละพี่น้อง
เล่นจงมาให้กับหอมใส่เนี่ยเด้อ
มักเล่นกับมักเล่นอืดยามนี่มันแพงพี่น้อง เออสิ่งล่างถ้วยแล้วอยู่นี้บอกข่อยบอกเราเฮ็ดใหม่ เราก็เฮ็ดกระดาษหาดคักแต่ว่า
เพราะว่าเราสองคนเด้อยู่กันสองคน
ก้อยปลา แล้วล่ะพี่น้อง
เล่าน้ำ
ฝีมือแม่น้องเหมย
บ่มาคม
ก้อยปลาเพี้ย อันสิเป็นดิบเด้พี่น้อง
ได้
อันนั้นก็สิเป็นก้อยซุปก้อยซุปกับดิบ แล้วละจ้า บาดนี้ก็เตรียมย่อข้าวเนาะ เดี๋ยวสิไปย่อข้าวเนาะบาดนี้ พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาวันนี้สลอยสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เนาะ บุญ สังฆทานเฮือนบ่าวเลินพี่น้อง เดี๋ยวสิไปย่อข้าวก่อนเนาะ ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี ย่อข้าวก่อนพี่น้อง